ยังอยู่โรงพยาบาลหม่องเก่าพี่น้อง นอนหลายคืนแล้วบ่ทันได้ไปไสอยู่ ตาไหมเข้าโรงพยาบาล ยังไม่ได้ไปไหนเลย นั่งถ่าข้าว นั่งถ่าข้าวป้อนข้าวตาไหมพี่น้อง ยังอยู่โรงพยาบาลเหมือนเดิม อยู่ที่เดิม นอนอยู่โรงพยาบาลคือเก่า สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ คลิปก็บ่ได้ลงอะพี่น้อง ยาก ยากนำคนป่วย บ่ได้ลงคลิป บ่ได้ไปถ่ายไส อยู่แต่ในห้อง นั่งเฝ้าแต่คนป่วย บ่ได้ไปถ่ายคลิปทางใดพี่น้อง บ้านก็บ่ได้เมือ นั่งอยู่แต่โรงพยาบาล นั่งเฝ้าไข้ นั่งเฝ้าตาไหม ตอนนี้นั่งรอกับข้าว กับข้าวยังไม่มาเลย ตอนนี้ 7 โมง 40 แล้ว กับข้าวยังบ่มาอยู่พี่น้อง นั่งถ่าข้าว นั่งถ่าป้อนข้าวตาไหม นอนอยู่โรงพยาบาลก็สำบายพี่น้อง สำบายแนวใดติ ถึงเวลาก็มีคนเอาข้าวมาให้ บ่ได้ออกไปเฮ็ดแนวอยากแนวกิน บ่ได้ไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ เช้าก็มีคนเอาข้าวมาให้ เที่ยงก็มีคนเอาข้าวมาให้ แลงมาก็มีคนเอาข้าวมาให้ บ่ได้ไปเฮ็ดกับข้าวยากเลยพี่น้อง แต่ว่าก็บ่มีผู้ใดอยากมาอยู่ดอกโรงพยาบาล สำบายปานใดก็บ่อยากมาอยู่ดอกเนาะพี่น้อง นั่งถ่าข้าวตาไหม ข้าวตาไหมยังบ่มาจ้า มาแล้วบัดนี้พี่น้อง ข้าวตาไหม มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วจ้า มาแล้ว เป็นข้าวต้ม เป็นข้าวต้ม ข้าวต้ม ข้าวต้มก็มีนม มีแซนด์วิช มีไข่ ยามมื้อเช้าอาหารสิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ข้าวต้ม นม ไข่ ขนม อาหารยามมื้อเช้า มาแล้ว มาแล้ว ไปป้อนข้าวตาไหมก่อนพี่น้อง